สวัสดีครับผม นี่ก็ อยู่กับช่องพังปูเป้นะครับแม่ๆวันนี้เราก็ เดินทางมา on tour แล้วก็ได้ผ่านโรงพยาบาลช้างนะครับแล้วก็แวะเยี่ยมแม่เพียวนะครับ คือเราจะไลฟ์สดนั่นแหละแต่ว่ามันไลฟ์แล้วมันเด้งออกนะครับก็เลยถ่ายเป็นคลิปให้แม่ๆได้ดูเอานะครับได้รับชมเอานะครับผม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม นี่ก็ ตรวจอาการแม่เพียวแล้วเรียบร้อยนะครับแล้วก็ พาแม่เพียวมาผูกมาล่ามไว้นะครับ ที่ฆ่าเชื้อนะครับรักษาดวงตานะครับ ก็อาการก็ดีขึ้นแล้วครับตาเริ่มใสแล้วยังยังเหลืออีกฝั่งซ้ายที่ยังขุ่นๆมัวๆอยู่ครับ ยังเหลือฝั่งซ้ายอีกนิดเดียวนะครับผมยังเป็นขาวๆอยู่ครับผม ถ้า ไลฟ์สดได้แม่ๆคงจะได้รับชมแต่ว่ามันไลฟ์ไม่ได้ อืม ถามอาการควันลอยก่อนเป็นไงควันลอยไอ้ช้าง
สวัสดีครับผมตอนนี้ก็ดีขึ้นมากๆแล้วครับตั้งแต่วันแรกๆที่มานี่
ดีขึ้น
นึกว่าจะบอดนะครับนึกว่าจะมองไม่เห็นเลย
<laughs> ครับ
ครับติดเชื้อได้เร็วมากนะครับ
เชื้อทั้งสองฝั่งเลยใช่ไหม
ตอนแรกติดเชื้อทั้งสองฝั่งแต่ฝั่งขวาจะนิดเดียวนะครับเพิ่งจะเริ่มเพิ่งจะเริ่มได้รับเชื้อแล้วก็ดีที่หมอว่ามาหาหมอก่อนนะครับ
ครับ อ๋อ อ๋อดีที่มาหาหมอท่าน
ก็เลย ครับ
ถ้าถ้าไลฟ์สดได้ก็คงจะได้เห็นกันไปพร้อมๆกันแต่ว่ามันไลฟ์สดแล้วมันเด้งนะครับก็เลยถ่ายคลิปเอานะครับเลยถามควันลอยถามอาการก็มาอยู่นี่ได้ได้กี่วันแล้วควันลอยมาครึ่งเดือนแล้วมั้ง
สามสามอาทิตย์
สามอาทิตย์ <laughs> สิบเก้าวันแล้ว <laughs> ไอ้ลอยเฮาเหงาเลยครับ <laughs> อ่าก็อาการดีขึ้นแล้วแม่นบ่ไอ้ลอย
ดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆอยู่ครับ
ตาตาฝั่งนี้ปกติแล้วบ่
ตอนนี้ก็ปกติแล้วครับแต่คุณหมอก็ยังล้างให้อยู่ครับ
ตาฝั่งนี้ ก็ยังเป็นวองๆอยู่เป็นระแวงระแวงอยู่ครับผม
ตอนนี้ใสใสอยู่
นี่ก็ปล่อยปูเป้ไว้ถนนครับ <laughs> ไม่มีคนเฝ้า <laughs> ไปดูฝั่งนี้ยังเป็นขุ่นๆครับเข้าใกล้ได้นะครับผมยังเหลืออีกไม่เยอะครับเดี๋ยว ใกล้จะได้กลับบ้านแล้วแม่เพียวหายไปเด้อเฝ้าหายเด้อแม่เพียวเด้อ
เป้มาเลยหญ้าช้างเต็มสวนเลยห้าสิบไร่
<laughs> ไอ้ลอยไอ้ลอยบอกว่าหญ้าหลายครับอยู่นี่กับมวน <laughs> อยู่นี่บ่ต้องหาหญ้ายากเลยครับ หญ้าเยอะครับ
ต้นกล้วยก้านมะพร้าวเนเปีย
เออ
กอไผ่ข้างหลังเราสวยๆเลย
ทั้งโรงพยาบาลมีแม่เพียวอยู่เชือกเดียวสนุกกินหญ้าเลย
โอ้ยต้นกล้วยเรียก
<laughs> ต้นกล้วยหลายครับผม โอ้ก็ลงโตไปเยอะครับลงตัวไปเยอะน้ำหนักขึ้นไหมคุณหมอบอกว่าไปตรวจเช้าปูเป้วันนั้นขึ้นเป็นร้อยโล
ตอนแรกมาวันแรก
ใช่ไหม
สามสามพันสองร้อยกว่ากิโลแต่ชั่งเมื่อวานนี้ได้สามพันสี่ร้อยแล้วครับ
อืม โอ
จากที่สามตันแปดร้อยนะครับช่วงที่สุขภาพยังดีอยู่สามพันแปดร้อย
้ ครับ แสดงว่า
เหลือมาสามพันสองร้อยกว่าหัก
มาอยู่นี่อุดมสมบูรณ์
ไปตั้งแปด
มาอยู่นี่
โอ้ยตั้งหกสิบกิโลหายไป
แสดงว่ามาอยู่นี่
เอ้ยหกหกร้อยกิโล
เหมือนเอาช้างมารักษาแล้วก็มาขุนหญ้าด้วยครับ
เบิ่งว่าเศษอาหาร
เออก็ตอนนี้กำลังสร้างบ้านอยู่นะครับก็ ฝากแม่ๆเข้ามาเมตตาป้อนผลไม้ช่องพังแม่เพียวได้นะครับผมจะไลฟ์สดทุกวันใช่ไหมแม่ควานไลฟ์สดทุกวันนะครับ ไลฟ์สดทุกวันนะครับช่องพังแม่เพียวนะครับผมตอนนี้ก็โครงสร้างเกือบจะเสร็จแล้วครับ ยังเหลือหลังคาสันไทย นะครับ
นอนในรถศาลาเขาเออ
คือพวกนี้ละประจำเลยบ่ได้หนี
คือนี่ประจำเลยประจำแต่มือ
โอ้วันนี้ก็ช่วงบ่ายๆแดดออกครับก็ให้หายไวๆเด้อครับเด้อให้กำลังใจแม่เพียวได้นะครับในช่องพังแม่เพียวนะครับ YouTube โอ้ยแอปแดงแอปแดงนะครับแม่แม่ ดมหาหยังปูเป้อยู่ทั้งรถผลบ่ได้เอาลงมาน้ำดอก ไม่จำเป็นก็ไม่อยากเข้ามานะครับโรงพยาบาล <laughs> ก็ ดูอาการก็ดีขึ้นครับตาฝั่งขวานี้ใสแจ๋วแล้วนะครับผมอีกฝั่งซ้ายก็เดี๋ยวก็ค่อยๆหายไปรักษาไปเรื่อยๆหมอก็ตรวจแล้วนะครับวันนี้เรียบร้อยนะครับ ก็ฝากแม่ๆให้กำลังใจได้เด้อครับเด้อ ครับเดี๋ยวถ้ามีโอกาสเราก็จะแวะมาเยี่ยมอีกถ้าแม่เพียวไม่ได้ออกก่อนนะครับไม่รู้ว่าจะได้มาหรือเปล่านะครับขอให้ออกไวๆนะครับผม ขอให้ออกไวๆหายไวๆจ้าแม่เพียว ตอนกลางคืนก็นอนอยู่สิบ่
นอนอยู่จ้ะไม่ได้มือขึ้นเด็กนอนอยู่นะ
นอนในปูนนี่บ่ โอ้ อ๋อออกข้างนอกไม่ได้นะครับถ้าเอาไปปลูกใส่ดินกลัวจะ ดวงตาติดเชื้ออีกต้องรักษากันอีกนานนะครับก็เลยต้อง ฆ่าเชื้อตรงนี้ปลูกตรงนี้นอนในปูนเลยครับผม
บางทีแล้วก็บางทีมันกับภาพทางเดียวไว้
นะครับผมก็ ยังไงก็หายไวๆนะครับปูเปก็จะเดินทางออกทัวร์หาโมเบลต่อนะครับก็ทางผ่านนะครับไปปราสาทแวะชมนะครับ แม่ท่านใดอยากจะแวะมาเยี่ยมก็ได้นะครับโรงพยาบาลช้างสัตวแพทย์สุรินทร์นะครับผม ทางออกไปอำเภอปราสาทนะครับผม มาดูพี่นอนที่นอนของพี่ลอยกัน โอ้นอนนี่ก็ สิเป็นเดือนแล้วครับผม
พี่นอน
อีกหนึ่งอาทิตย์ก็ครบเดือนแล้วครับ <laughs> อีกอาทิตย์
ดีมันมีไฟฟ้ามีพัดลม
ดีที่
ใช่ค่ะ
ที่มีรถมาจอดด้วยนะครับมีรถมาจอดด้วยนี่ก็ศาลาประจำนะครับถ้าใครเอาช้างมาเข้าโรงพยาบาลก็จะนอนพักผ่อนที่ศาลาตัวนี้นะครับ ไม่มีห้องรับรองครับแต่ว่าต้องเอาเต็นท์มากางด้วยนะครับ ติดถนนใหญ่เลยนะครับผมติดถนนใหญ่เลยนะครับ โอ้ยังดีมีแม่มาช่วยให้ยงให้ย่าทุกๆวันนะครับผมก็พอได้กินดูเนาะไอ้ร้อยเนาะ
อายุ
<laughs>
คะแนนเหลือเท่าไหร่ อาทิตย์
ร้อยคะแนนเหลือเท่าไหร่
คะแนนเหลือตอนนี้ก็เหลือแสน
เหลือแสนสอง
เดี๋ยว
สองหมื่น
เหลือแสนสอง
ว่าจะทำเหมือน
ใช่ของคำแม่แก้ว
ของไอ้คำแก้วแม่แก้วน่ะ
คำแม่แก้วค่ะ
อ๋อ
ตอนนี้จะเหลือ
ต่อกันศาสตร์มาเลย
ทำห้องแล้วก็ต่อต่อ
ฮะ
ในห้องแล้วต่อกันศาสตร์มาเป็นบอ
กันศาสตร์มาด้วย
ถ้าถ้าคะแนนเหลือก็ก็จะต่อไงก็คือต้องต้องดูก่อน
ใช่ตอนนี้ได้สี่ต้นสิบคูณสิบเมตร
สิบคูณสิบเมตร
ที่คะแนนแม่เจนให้มาหก
ก็เห็นขึ้นโครงเกือบจะเสร็จแล้วเหลือแต่วางแปเหลือแต่วางแปแล้วก็เหลือหลังคาสันไทยนะครับ
คะแนน ทุกคนแล้วเหลือแต่หลังคา
รับชมช่องแม่เพียวได้ในไลฟ์สดตอนเย็นนะครับ
ตอนเช้าก็จะมี
ช่วงเช้าก็มีนะครับ
เมื่อเช้ากลางวัน
ทางแม่เพียว
เออ
สิบเอ็ดโมงประมาณสิบเอ็ดโมงช่วงหัวค่ำก็ประมาณหกโมงกว่า
จ้าประมาณ ประมาณสิบเอ็ดโมงช่วงเช้าช่วงเย็นก็นู่นเลยครับสี่โมงห้าก็
หา ยาก
ฝากแม่ๆให้กำลังใจพ่อควานแล้วก็ใจเพียวได้นะครับผม
เดี๋ยวรอ
เจอนะ
รอตรวจเชื้ออีกหนึ่งอาทิตย์ข้อความ
คุณหมอก็ตรวจเชื้อฆ่าเชื้อทุกวันครับอีกหนึ่งอาทิตย์รอดูผลต่อไปเดี๋ยวก็
รอเลือด
เราจะโทรถาม
ไม่เอาหมด
พี่ลอยเรื่อยๆนะครับผม
ปูเป้เรามาดูอัปเดตปูเป้ได้ยัง
นี่เป็นยาย
อัปเดตควานตองไปเอาอะไรมาให้ปูเป้
เกี่ยวเสียบ
ยาทานแล้วก็ยานวดครับเมื่อวานก่อนหมอไปตรวจให้ขวดเดียวแล้วก็ใกล้จะหมดแล้วก็เลยขอเพิ่มครับผมระหว่างที่เราไป on tour เผื่อ มีอะไรฉุกเฉินอีกเราจะได้ นวดให้ทันนะครับโอเคไอลอยไปไปกันเด้อไอลอยบ๊ายบายครับผม
ครับผมครับผมขอบคุณมากๆและน้องๆทุกคนนะพังปูเป้นะครับขอบคุณ
ตามด้วยนะคะ
ให้ส่งไหม
ครับผม
ชงมันก็บอกดังๆเลย
เจอกันคลิปหน้าครับผมไอ้โซกหมานครับผมไอ้ลอยบกาบอดัง
สบายครับผม